วิธีแก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น วิบากกรรมของคนแต่ละคน ต่างมีวิบากกรรมต่างกันไป บางคนป่วยไม่รู้สาเหตุ บางคนตกงานตลอด บางคนลำบากมาก บางคนลูกไม่ดี ทำมาหากินไม่คล่อง วิบากกรรมนี้ของคุณตามมาหลายภพหลายชาติ ภพชาติก่อนๆ ทำให้เกิดมาต่างกันฉะนั้น หนทางในการแก้กรรม แก้วิบากกรรม มีหลายทางดังนี้ วิธีทำบุญหรือทำความดีอะไรทุกครั้ง นอกจากจะทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้ว เช่น การใส่บาตร การถือศีล และอื่นๆ หรือการพูดคุยธรรมะ การช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ ชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิตให้ผู้อื่น การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว ให้กับหิ้งพระพุทธ การร่วมอนุโมทนาการทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน การทำความสะอาดห้องน้ำ หรือจะมีของส่วนรวม ความที่มีจิตใจทั้งหมดนี้ การดูแลคนป่วย การดูแลคนแก่ การดูแลเด็ก ทั้งหมดนี้เป็นมหาบุญมหากุศลทั้งสิ้น ตั้งนะโมสามจบทุกครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อตั้งนะโมสามจบทุกครั้ง ขอให้พระพุทธเจ้า พระประธาน พระบารมีพระพุทธเจ้าเปิดสามภพ คือโลก สวรรค์ มนุษย์ นรก เจ้ากรรมนายเวรจะอยู่ภพภูมิไหน เช่น นรกขุมสุดท้าย เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหมดรวดเร็ว แล้วควรกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง แม่พระธรณี แม่พระคงคาเป็นทิพยาน เพราะท่านก็สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ลูกได้ทำความดี เช่น ทำบุญกุศล ใส่บาตร ขอถวายบุญกุศลแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ลูก มีเดช มีปัญญา โภคะ คือความสมบูรณ์ เพื่อจะได้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร วิญญาณโปร่งใส ทุกภพทุกชาติ ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาลคือ มนุษย์ เช่น บริวาร ญาติ มิตร คนรับใช้ สามี บุตร ธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ มหาบุญกุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อจะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างคนให้เป็นพระ เกิดปัญญาทางธรรม จิตสัมผัสรู้ ชั่วดี เลว เหตุการณ์ล่วงหน้า ปัญญาทางโลก ทุกคนมีอยู่แล้วจากพ่อแม่ แต่ขาดปัญญาทางธรรม ถ้าได้จะประสบความสำเร็จ สมบูรณ์พูนสุขทุกครั้ง เพราะบุญคือขุมทรัพย์ ลาภยศจะมาเอง และยังช่วยผู้อื่น พร้อมทั้งช่วยครอบครัวได้ด้วย กรรมเวรแก้ไขได้ โดยการขอขมากรรม และส่งวิญญาณด้วยพระปางสะดุ้งมาร ขนาด สาม นิ้ว ห้า นิ้ว เป็นการต่อชะตาชีวิต ถ้ากรรมใดได้รับการอโหสิกรรม กรรมนั้นจะเบาบาง และชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่า มีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ที่ป่วยก็จะหายป่วย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากกรรมยังเยอะอยู่ ก็ยังลำบากอยู่